เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 21 สิงหาคม 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไปไหว้พระทำบุญหรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หลายๆคนไปบวชชีพราหมณ์นะคะ ไปจำศีลภาวนานะคะ หรือไปทำสมาธินะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องแบกรับปัญหาแบกรับภาระค่อนข้างเยอะนะคะ หลายๆคนกำลังเก็บเงินกำลังอยากจะเอาเงินไปลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ช่วงนี้หลายๆคนคิดเรื่องบ้านนะคะ คิดเรื่องบ้านอยากจะซื้อบ้านนะคะ ช่วงนี้นะคะเจ้าที่เจ้าทางให้โชคนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะคะ ใครที่จะเก็บเงินนะคะ มีโอกาสได้เก็บเงินนะคะ ช่วงนี้ใครที่คิดจะลงทุนนะคะ ตอนนี้ลงทุนได้เลยนะคะ แต่จะบอกว่าอย่าเพิ่งลงทุนหมดนะคะ อย่าเพิ่งลงทุนหมดนะคะ ลงทุนแค่บางส่วนก่อนนะคะ ทดลองก่อนนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านแล้วก็เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 4210 นะ 4210 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ